สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Vanguards นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Mr.Satan นะครับ กับบูอ้วนนะ นี่ ตัวนี้นะครับ นี่ เราสามารถหาได้จากแบนเนอร์ปกตินะครับ สุ่มมานะแล้วก็จะเป็น Mr.Satan ปกตินะครับ นะส่วนของ Evo Mr.Satan นะครับ สามารถหาได้จาก Legend Stage นะครับ Act ที่ 1 นะ อันนี้นะครับ นี่จะ drop เป็นเข็มขัดแชมป์มานะ ใช้ทั้งหมด 12 อันนะครับในการ Evo นะ โอเคนะครับ มานะครับ Mr.Satan นะครับ เป็นธาตุพืชนะครับนี่นะ ส่วน passive นะครับ มี 2 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะครับ มีโอกาส 30% นะครับ ที่โจมตีแล้วจะไม่ทำ damage นะครับ แต่ว่า passive นี้นะครับ จะไม่สามารถใช้ได้เมื่อเราทำการ Evo แล้วนะ โอเค แล้วก็ จะทำการเพิ่ม เงินให้กับ unit ที่ฟาร์มตังนะครับ 2% นะไม่สามารถ stack กันได้นะครับ โอเคนะครับ passive อย่างต่อมานะครับ จะเพิ่ม damage 100% นะครับ ระยะ 100% แล้วก็อัตรา cri นะครับอีก 50% นะ แล้วก็จะเพิ่ม โอกาสติด cri ให้กับ unit ที่อยู่ในระยะนะครับ เป็นเวลาไม่ใช่เป็นเวลา เพิ่ม อัตรา cri นะครับ เรียกว่าไงอะ คือทุกครั้งนะครับที่ Mr.Satan นะครับ เพิ่ม เขาเรียกว่าอะไร buff อัตรา cri นะครับให้กับ unit ที่อยู่ในระยะใช่ไหม มันจะทำการเพิ่ม damage นะครับ 10% เพิ่ม cri damage อีก 15% นะครับเป็นเวลา 15 วินะครับแต่ถ้าเกิดว่า unit ที่อยู่ที่ unit นะครับ อยู่ในโหมด Dragon Sphere นะครับ จะทำการเพิ่ม damage นะครับเป็น 20% นะ แล้วก็ cri damage นะครับเป็น 30% แต่ว่าระยะเวลานะครับ 15 วิเท่าเดิมนะ แล้วก็ไม่สามารถ stack กันได้นะครับ โอเค มันน่าจะดูงงๆนะครับ ซึ่งผมก็งงเหมือนกันแต่ต้องไปดูในเกมนะครับ ซึ่ง Mr.Satan นะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีนะครับ โจมตีเองได้นะครับ เพิ่ม damage ให้กับ unit ตัวอื่นได้นะครับ เพิ่ม การได้เงินเยอะขึ้น 2% นะ 2% นี่ก็ น้อยนะครับ แต่ผมว่ามันก็มีผลอยู่นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ มันยังเพิ่ม cri damage เพิ่มอัตรา cri ให้ด้วยนะ ค่อนข้างดีนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราจะมา เริ่มวางกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Mr.Satan นะ โอเคนะครับMr.Satan นะครับ ใช้เงินวางนะครับอยู่ที่ 1,800 นะครับ วางได้ทั้งหมด 3 ตัว วางไปเลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับโมเดลทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะ นี่นะครับ การโจมตีนะจะเป็น Circle AOE แบบนี้นะครับถ้าโจมตีก็จะเป็นกะMr.Satan นะครับ ออกไปเตะนะ แล้วก็วาร์ปกลับมา นี่เดี๋ยวให้ดูใหม่ นี่นะครับแอนิเมชัน นี่ ปั๊บ โอเคนะครับอัพขั้นแรกนะอยู่ที่อัพขั้นแรกนะครับใช้เงิน 2,400 นะครับ ดาเมจจะเป็น 3,220 6.5 วิระยะ 26 ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 3,200 ดาเมจจะเป็น 4,140 6.5 วิระยะ 28 ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 3,900 ดาเมจจะเป็น 5,060 นะครับ 6.5 วิระยะ 28 ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 4,400 ดาเมจจะเป็น 5,520 นะครับ 6 วิระยะ 29 แอนิเมชันใหม่ วงก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ส่วนท่าก็นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ถือของขวัญไปแล้วก็สะดุดล้ม แล้วก็ระเบิด ช่างคิดเนาะ ทีมงาน โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 4,900 ดาเมจจะเป็น 5,750 6 วิระยะ 30 ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 5,600 ดาเมจจะเป็น 5,980 6 วิระยะ 30 ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 6,200 ดาเมจจะเป็น 6,440 5.5 วิระยะ 32 นะครับแล้วก็แอนิเมชันใหม่ นี่วงก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ดาเมจก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่า มันเรียกจอมันบูมาแล้วนะนี่ เห็นปะมันจะ buff 2อย่างเห็นไหมทุกคน นี่เพิ่มโอกาสติดคีอีก 50% คีดาเมจคูณ 1.3 นะครับ แต่มันไม่ขึ้นตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมลองวางไปก่อนที ปั๊บ นี่เห็นไหมทุกคนมันจะเพิ่มคีดาเมจเพิ่มดาเมจให้นะ มันจะเป็นการ buff ให้นะครับ ค่อนข้างดีเลยนะ นะครับ ส่วนแอนิเมชันนะ นี่เป็นอย่างนี้ ใช้จมันบูออกไปนะครับ ปั๊บ ตามนี้นะครับแอนิเมชันนะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ แต่ว่าไอ้ buff ที่มันให้เนี่ย มันจะอยู่ที่ 15 วินะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 7,000 ดาเมจจะเป็น 13,340 นะครับ 5.5 วิระยะ 64 ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 7,900 ดาเมจจะเป็น 16,190 นะครับ 5.5 วิระยะ 67 ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 9,100 ดาเมจจะเป็น 260 5.5 วิระยะ 70 นี่นะครับอัพตันแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่า Mr.Satan เนี่ยเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างเก่งนะครับ ไม่ค่อนข้างอ่ะผมมองว่ามันเก่งเลยนะครับคือมันแบบ มัน ดาเมจแรงนะครับระยะไกลนะตีก็ใช้ได้นะครับ 5.5 วิ แถมยัง buff ให้กับ unit ที่อยู่ในระยะด้วยนะนี่สมมติผมวาง Mr.Satan เพิ่มใช่ไหม ปึ๊บ ถ้าเกิดว่ามัน buff นะครับมันจะ buff ดาเมจให้ 20% นะแล้วก็ ดาเมจ crit damage นะครับอีก 30% ซึ่งมันค่อนข้างแรงนะครับ นะส่วนตัว Mr.Satan เองก็โอกาสติด cri เพิ่มไปแล้ว 50% นี่ คือเป็นตัวละคร support ที่เก่งมากๆนะครับสำหรับ Mr.Satan นะใช้เงินอัพถูกด้วยนะครับอัพแค่10ขั้นเท่านั้นนะแล้วก็ แต่ละขั้นที่อัพนะครับไม่แพงเลยนะครับทุกคนเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับ buff ได้ทั้ง damage นะครับ buff ได้ทั้งเงิน buff crit damage อีก เป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับสำหรับ Mr.Satan นะ ดาเมจก็ใช้ได้นะครับ มันอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะครับสำหรับ damage นะ แต่ผมมองว่า passive ของ Mr.Satan เนี่ยที่เฟี้ยว นะ15 วิพอใช้หมดมันก็ใช้ต่อนะครับมันก็ใช้ได้เรื่อยๆนะ คือมันดีนะครับสำหรับ passive ของ Mr.Satan นะเอาไปเล่นคู่กับตัวที่มัน ติด cri บ่อยๆนะครับหรือว่า cri แรงๆอะไรแบบเนี้ย ผมมองว่าเก่งเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวละคร support ที่เก่งมากๆนะครับสำหรับ Mr.Satan นะ โอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ